เคยลองมองของรอบๆตัวเรากันไหมครับ ของที่บางทีเราอาจจะมองข้ามไปเลยนะ อย่างเช่น กิ่งไม้แห้งๆ ใบไม้ที่ร่วงหล่น หรือแม้แต่เปลือกผลไม้ธรรมดาธรรมดาเนี่ย ใครจะไปคิดล่ะคะว่า ของพวกเนี้ยมันซ่อนศักยภาพที่จะกลายเป็นของใช้ ของตกแต่งที่สวยจนน่าทึ่งได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงกระบวนการสร้างสรรค์สุดมหัศจรรย์นี้กันครับ มาดูกันว่าวัสดุบ้านๆในท้องถิ่นเนี่ยจะกลายมาเป็นของล้ำค่าได้ยังไง โอ้โห มาเริ่มกันที่ภาพนี้เลยครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งมากๆเลยนะ ลองดูสิครับ จากกะลามะพร้าว ใช่ครับกะลามะพร้าวธรรมดาธรรมดาที่เราอาจจะไม่ได้สนใจเลยด้วยซ้ำ กลับกลายมาเป็นโคมไฟที่ฉลุลวดลายสวยงามขนาดนี้ ให้แสงนวลๆ สวยมากเลยนะครับ เนี่ยแหละครับ คือพลังของการมองเห็น การมองเห็นคุณค่าที่ซ่อนอยู่ในธรรมชาตินั่นเอง ยังครับ พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงยังไม่หมดแค่นั้น ผักตบชวา ที่เราเห็นกันจนชินตาเลยใช่ไหมครับ บางคนอาจจะมองว่ามันเป็นแค่วัชพืชที่รกตามแม่น้ำลำคลอง แต่พอผ่านสายตาและสองมือของช่างฝีมือเท่านั้นแหละ ดูสิครับ มันแปลงร่างกลายเป็นตะกร้าสานที่ทั้งสวยทั้งใช้งานได้จริง นี่คือการเปลี่ยนของที่ดูเหมือนจะไร้ค่าในสายตาคนทั่วไป ให้กลายเป็นงานศิลปะที่จับต้องได้จริง ๆ แล้วคำถามสำคัญมันก็คือ เราจะทำแบบนี้ได้ยังไงล่ะ เออ แล้วอะไรคือเคล็ดลับที่จะทำให้เรามองเห็นคุณค่าในของธรรมดาธรรมดาแบบนี้ แล้วเปลี่ยนมันให้กลายเป็นงานศิลปะที่ไม่เหมือนใครได้คำถามนี้แหละครับ ที่จะเป็นเหมือนเข็มทิศนำทางเราไปสำรวจเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้กัน เอาล่ะ เพื่อที่จะตอบคำถามนั้นได้เนี่ย เราต้องเริ่มกันที่แก่นของเรื่องนี้กันก่อนเลย ก็คือแนวคิดหลักที่อยู่เบื้องหลังศิลปะจากสวนหลังบ้านของเรานี่เองครับ หัวใจสำคัญที่สุดมันอยู่ตรงนี้เลยครับ คืองานประดิษฐ์เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของฝีมืออย่างเดียวนะครับ แต่มันคือศิลปะของการมองเห็นต่างหาก คือการที่เรามองกะลามะพร้าวแล้วเห็นเป็นโคมไฟ มองกอผักตบชวาแล้วเห็นภาพเป็นตะกร้า มันคือการใช้ความคิดสร้างสรรค์ ใช้ความช่างสังเกต เพื่อดึงเอาศักยภาพของสิ่งรอบตัวเราออกมาให้ได้มากที่สุดนั่นเองครับ โอเค พอเรามีมุมมองที่ใช่แล้ว ทีนี้เราลองมาเปิดจานสีของนักสร้างสรรค์จากธรรมชาติกันดีกว่า ในหัวข้อนี้เราจะไปดูกันครับว่า ธรรมชาติได้มอบวัตถุดิบอะไรเจ๋งๆ ให้เราบ้าง โห ดูสิครับ ความน่าทึ่งของมันคือความหลากหลายนี่แหละ เรามีตั้งแต่วัสดุที่แข็งแรงมากๆ อย่างกะลามะพร้าว ไม้ไผ่ ไปจนถึงวัสดุที่แบบยืดหยุ่นเอามาขึ้นรูปได้ง่าย ๆ อย่างกาบกล้วยหรือผักตบชวา ทุกอย่างนี่คือของขวัญจากธรรมชาติเลยนะ ที่รอให้เราเอามาสร้างสรรค์ บางทีแค่ในสวนหลังบ้านเรา หรือในชุมชนของเราเนี่ย อาจจะมีขุมทรัพย์แบบนี้ซ่อนอยู่เต็มไปหมดเลยก็ได้นะครับ และที่เจ๋งไปกว่านั้นอีกก็คือ ธรรมชาติในแต่ละพื้นที่เนี่ยยังเป็นตัวกำหนดเอกลักษณ์ของงานฝีมือด้วยนะ อย่างในแผนที่นี้ก็จะเห็นชัดเลย ภาคใต้ติดทะเลใช่ไหมครับ งานฝีมือจากเปลือกหอยก็เลยเด่น ส่วนภาคเหนือที่มีป่าเขาเยอะ ก็จะดังเรื่องงานไม้ งานเครื่องสาน มันคือความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมากๆเลยนะครับ ระหว่างคน พื้นที่ที่เขาอยู่ แล้วก็ศิลปะที่เกิดขึ้นมา เอาล่ะ พอเรามีวัสดุในใจแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือ ลงมือทำ และแน่นอนครับ จะทำงานฝีมือได้ก็ต้องมีเครื่องมือคู่ใจ งั้นเรามาแอบดูกันหน่อยดีกว่าว่าในกล่องเครื่องมือของช่างฝีมือเนี่ย เขามีอะไรกันบ้าง ให้เข้าใจง่าย ๆนะครับ เราลองแบ่งเครื่องมือตามหน้าที่ของมันดู ลองนึกภาพตามนะ สมมุติเราจะทำโคมไฟกะลามะพร้าว เราก็ต้องเริ่มจากเครื่องมือวัดใช่ไหมครับ เอาไว้วัดขนาด จากนั้นก็ใช้เลื่อย ซึ่งอยู่ในกลุ่มเครื่องมือตัด เพื่อเปิดกะลา พอจะทำลวดลายก็ต้องใช้สว่านมาเจาะรู แล้วก็อาจจะต้องมีคีม ไว้จับยึดชิ้นงานให้มั่นคง เห็นไหมครับว่าการเลือกใช้เครื่องมือให้ถูกกับงานเนี่ย มันช่วยให้เรื่องยากๆกลายเป็นเรื่องง่ายไปเลย แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปจับเครื่องมืออะไรก็ตาม เรื่องที่สำคัญที่สุด ย้ำว่าสำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือความปลอดภัย นี่คือกฎ ห้า ข้อง่าย ๆ ที่จะช่วยให้การทำงานของเราปลอดภัยหายห่วง ตั้งแต่การอ่านคู่มือให้เข้าใจ ไปจนถึงการเก็บอุปกรณ์ให้เข้าที่หลังใช้งานเสร็จจำไว้เลยนะครับ ความปลอดภัยต้องมาก่อนเสมอ โอเค ตอนนี้เรามีครบแล้ว ทั้งวัสดุ เครื่องมือ และความรู้เรื่องความปลอดภัย ถึงเวลาเข้าสู่ช่วงที่น่าตื่นเต้นที่สุดแล้วครับ นั่นก็คือการปลุกไอเดียของเราให้กลายเป็นความจริง เราจะมาดูกันตั้งแต่หลักการออกแบบ ไปจนถึงขั้นตอนการลงมือทำกันเลย การออกแบบที่ดีเนี่ยมันก็คล้ายๆกับการทำอาหารเลยครับ คือมันมีสูตรของมันอยู่ ในภาพนี้ก็จะเห็นส่วนผสมพื้นฐานของการออกแบบ ไม่ว่าจะเป็นเส้นสายที่ช่วยนำสายตา รูปทรงที่ทำให้งานดูสมดุล หรือสีที่ใช้สร้างอารมณ์ความรู้สึก ถ้าเราเข้าใจองค์ประกอบพวกนี้ มันจะช่วยอัปเกรดผลงานของเราจากแค่ของทำเอง ให้กลายเป็นงานศิลปะชิ้นหนึ่งได้เลยนะครับ อ่า มาดูตัวอย่างจริง ๆ กันบ้างดีกว่าครับ ง่ายๆเลยครับ แค่มีกระป๋องเปล่าๆเชือกป่าน แล้วก็ปืนกาว เราก็ทำที่ใส่ดินสอเท่ๆได้แล้ว เริ่มจากพันเชือกจากข้างล่างสุดของกระป๋องขึ้นมาเลยครับ ค่อยๆ ทากาวร้อนยึดไปเรื่อยๆ พันจนเต็ม แล้วก็อาจจะหาอะไรมาตกแต่งเพิ่มเติมได้ตามใจชอบเลย เห็นไหมครับ จากของเหลือใช้แท้ๆ กลายเป็นของแต่งโต๊ะเก๋ๆได้ง่ายนิดเดียว ด้วยไอเดียและสองมือของเรานี่แหละครับ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ พอเราได้เห็นกระบวนการทั้งหมดแล้ว อาจจะมีคำถามสุดท้ายผุดขึ้นมาในใจว่า แล้วทำไมเราถึงต้องทำของพวกนี้ด้วยล่ะ งานฝีมือมันให้อะไรกับเรากันแน่
คือคุณค่าของมันเนี่ยมันลึกซึ้งกว่าการได้ของมาใช้ชิ้นหนึ่งเยอะเลยนะครับ มันคือการสร้างของที่แก้ปัญหาในชีวิตเราได้ มันคือการสร้างรายได้ สร้างอาชีพ มันคือการฝึกสมองให้เรามีความคิดสร้างสรรค์ แต่ผมว่านะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลย คือความภาคภูมิใจ ความรู้สึกดีที่ได้เห็นผลงานที่มาจากความตั้งใจและสองมือของเราเอง อันนี้แหละครับล้ำค่าที่สุด
และนี่ก็คือบทสรุปที่ผมว่าทรงพลังที่สุดแล้วครับ เป้าหมายสูงสุดจริง ๆ ก็คือการสร้างงานที่มีคุณค่า น่าสนใจ และที่สำคัญคือทำให้เราภูมิใจในความสามารถของตัวเอง ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันดูนะครับว่า ครั้งต่อไปถ้าเราเจอกิ่งไม้แห้งๆ หรือไปเจอเปลือกหอยที่ชายหาด เราจะมองเห็นมันเป็นแค่ขยะ หรือจะมองเห็นมันเป็นจุดเริ่มต้นของสมบัติล้ำค่าชิ้นต่อไปของเรากันครับ